สวัสดีครับกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV นะครับคลิปนี้มาแบ่งปัน นะครับแนวทางประจำงวดวันที่1มีนาคม 2568 นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในวันที่1มีนาคมนะครับย้อนหลังไป12ปีนะครับผม แต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าเป็นเพียงการแบ่งปัน ข้อมูลนะครับที่ได้มาจากการจับสังเกตเท่านั้นนะครับ ไม่ได้รู้ว่าผลสลากจะออกตัวไหนแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยเด้อพี่น้อง เอา อย่างที่บอกไว้12ปีย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่ 2556 นะครับจนปีล่าสุดนี้ 2567 นะครับรางวัลที่1เลขท้าย2ตัว นะครับส่วนที่เขียนด้วยดินสอสีดำนี่ก็คือเลขคาดการณ์หรือเลขวิน5ตัวนั่นเองนะครับ ก็ ใครที่ไม่อยากดูจนจบนะครับผมจะสรุปให้เลย นะแต่ใครอยากดูจนจบแล้วอยากรู้ว่า ผลก่อนหน้านี้12ปี ย้อนหลังมีเข้าบ้างไหมจากสูตรนี้นะครับ6 7 8 9 0นี่คือเลขที่คาดว่า จะติดเด่นนะครับ หรืออาจจะเข้าชุด2ตัว3ตัวในวันที่1มีนาคม 2568 นะครับ6 7 8 9 0แต่ยังไม่ได้ฟันธงนะครับว่าจะเป็นตัวไหนแต่ใน5ตัวนี้มีแน่นอนติดเด่น นะครับ ใครอยากรู้ก็ดูไปพร้อมๆกันครับผม แล้วเลข5ตัวนี้ได้มาอย่างไงนะครับ นี่ครับผมหลักร้อย รางวัลที่1ครับหรือหลักร้อยบนนั่นเอง อย่างงวดปี56นะครับ2 2นับต่อทีละแต้มอีก4ครั้งนะครับ3 4 5 6บวกกับตัวตั้งต้น คือเลข2ก็จะเป็น5ตัวนะครับผม ใช้ทำนายผลปี57ครับ นะ มาดูผลปี57นะว่าเลข5ตัวนี้จะมีติดเด่นไหม จะรายงานเฉพาะ3ตัวบนกับ2ตัวล่างนะครับ3ตัวบนนี้3 1 8 2ตัวล่าง3 5เด่น2ตัวครับจากเลข5ตัวแล้วก็เข้าชุด2ตัวล่างด้วยนะครับผม อ้าวเข้าใจแล้วเนาะทีนี้ว่าเลขมายังไงนะครับ แล้วใช้คาดการณ์ยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ ด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมนะ เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นนะครับหลายๆท่านก็จะทักมาว่า หายไปไหนมายังถามอยู่ทุกวันอยู่เลยนะครับในคอมเมนต์ <laughs> นะไม่ได้หายไปไหนครับ ลงแล้วแต่ไม่มีคนเข้าถึงนะครับ โดนปิดกั้นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเห็นแล้วกดติดตามไว้แต่ว่า นะครับให้กดยกเลิกการติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามอีกทีหนึ่งนะครับนะ เพราะว่ามีคนแนะนำมาว่า ระบบเมื่อมันไม่เห็น ขึ้นหน้าฟีด นานๆนะครับ เหมือน มันจะลืมนะครับเพราะฉะนั้นเลิกติดตามเรากด2ทีครับ ยกเลิกแล้วก็กดติดตามอีกทีหนึ่งนะครับผม เอา มาดูครับผม ปี57นะ3 4 5 6 7มาดูผลปี58นะ2 3 7นี่ ก็เข้า2ตัวบนด้วย ข้างล่าง3 4โอ้เข้า2ตัวล่างด้วยนะครับ5ตัวเด่น3ตัวครับแล้วก็ เข้าชุด2ตัวบน2ตัวล่าง โอ้อันนี้ ถือว่า หมานมากนะครับ ถัดมาครับปี58ครับ2นะ3 4 5 6เช่นเดียวกันกับนี่เนาะ มาดูผลปี59ครับ6 8 6แล้วก็06คือเด่นตัวเดียวครับเด่นทั้งบนทั้งล่างอันนี้ถ้าสายรูดสายวิ่งก็พอได้เนาะ แต่ถ้า รัฐบาลไทยนี่รูดค่อนข้างยากนะครับ ตัวอั้นเยอะทุกวันนี้นะครับ ตัวอั้นตัวจ่ายไม่เต็มนี่เพียบเลย เอาถัดมาปี59ครับผม6นะครับ6 7 8 9 0มาดูผลปี60นะครับ4 5 3ไม่มีนะครับ7 8ล่างโอ้ เข้า2ตัวล่างนะครับ ถัดมาครับปี60นะครับเลข4นะ4 5 6 7 8มาดูผลปี61นะ4 1 5อ้าว ไม่มีเลข1แล้วก็29เด่นแค่2ตัวครับแล้วก็ ไม่ได้เข้าชุด2ตัว3ตัวนะครับ เอาถัดมาปี61เลข4เช่นเดียวกันนะครับ4 5 6 7 8มาดูผลปี62นะครับ6 5 0โอ้น่าเสียดาย ขาดเลข0ตัวเดียวข้างล่าง6 5โอ้โห เด่น2ตัวครับ6กับ5แล้วก็มาทั้งบนทั้งล่าง6 5นี่ ทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็น0 6 5นี่แจ่มเลยเนาะ ถัดมาครับปี62เนาะ6 6 7 8 9 0มาดูผลปี63นะ938โอ้ เกือบแตก3ตัวอีกแล้วพลาดแค่หลัก10ตัวเดียวข้างล่าง98อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เด่นแค่2ตัว9กับ8แต่มาทั้งบนทั้งล่างเลย เนี่ยขาดแค่ตัวเนี้ยนะครับ เข้าชุด2ตัวล่างนะ อันนี้ก็เลข6นะ อันนี้ก็เลข6นะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ถัดมาครับ ปี63นะครับเลข9นะ90123มาดูผลปี64นะ538แล้วก็37ล่างเด่นตัวเดียวครับ รอบนี้ ได้แค่ตัวเด่นไม่มี2ตัว3ตัวนะ ถัดมาครับปี64เลข5นะครับตั้งต้น5 6 7 8 9มาดูผลปี65นะครับ905เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นะ ไม่มี2ตัว3ตัวนะ07เลขเด่นทั้ง3ตัวนะครับเลขติดเด่น3ตัวจาก5ตัว แต่ไม่สามารถเป็นเลขชุด2ตัว3ตัวได้นะครับ ถัดมาครับเลข9นะ90123มาดูผลปี66นะครับ652เด่นตัวเดียวครับข้างล่าง55ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้าตั้งต้นด้วยเลข9เนี่ย ไม่มีเลยนะครับถ้าตั้งต้นเลข9เนี่ยไม่เข้าชุด2ตัว3ตัวเลยนะครับเอ้าถัดมาครับ ปี66นะครับ ตั้งต้นด้วยเลข6นะ6 7 8 9 0มาดูผลปี67นะครับ603เด่น0กับ6โอ้ขาดตัวนี้อีกแล้วนะครับข้างล่าง7 9เด่น4ตัวเลยนะครับเด่น4ตัวเลยนะ จาก5ตัวแล้วก็เข้าชุด2ตัวล่างด้วยนะครับ อ้าว จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะครับยึด เลข6เป็นหลักนะเพราะมันตรงเลข6พอดีปีนี้นะครับ1ก่อนหน้านี้มี1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง มี3ครั้งนะครับเลข6มาแล้ว3ครั้ง รอบนี้เป็นรอบที่4นะ1 2 3 4นะครับ เข้าชุด2ตัว ทุกงวดเลยนะ อันนี้ก็78ถัดมาก็98 แล้วก็พลาด3ตัวบนแค่หลัก10นะครับ ถัดมานะครับ ก็79อันนี้ก็พลาด3ตัวบนแค่หลัก10เช่นเดียวกัน แต่ที่สังเกตนะครับ ถ้า2ตัวเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น2ตัวล่างนะไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยเป็น2ตัวล่างหมดเลย ถ้าตัวตั้งต้นเป็นเลข6นะครับ นี่ก็78นี่ก็98นี่ก็79เลข3ตัวนะครับ789เนี่ย789เอาสิ789จริงๆเลข3ตัวนะครับ วินเป็นเลขชุด2ตัวกลับไปกลับมาได้9ชุดนะครับรวมทั้งเลขเบิ้ลด้วยนะ77 78 79 87 88 89 97 98 99 9ตัวเองนะ9ชุดเองนะครับ หรือเผื่อเลข3ตัวด้วยนะครับเลข5ตัวนะครับวินเป็นเลขชุด3ตัวแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้10ชุดนะครับ ลองไปต่อยอดดูแล้วกันนะครับ ผมจับสังเกตมาได้เพียงเท่านี้ใช้เวลามามากพอสมควร เอาไว้เจอกันใน คลิปถัดไปแล้วกันครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ67890เด้อพี่น้องสวัสดีครับมันๆครับผม